จากความเดิมในตอนที่แล้วลูเบลนะครับตัดสินใจออกเดินทางไปกับจอร์จเพื่อจัดการเวเซนที่เข้ามาบุกในบ้านของเขาส่วนทางด้านของมอนโรและโรซาลี่ทั้งคู่เนี่ยก็เตรียมตัวออกทริปฮันนีมูนด้วยกันแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่ามีเรื่องที่ไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้นกับจูเลียตและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูตอนก่อนหน้าผมนี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนแล้วก็ใต้ description ให้นะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Grimm ในซีซั่นที่สี่ใน อี พี ที่เก้าและสิบได้เลยครับ ต่อจากตอนที่แล้วเมื่อใบหน้าของจูเลียตนะครับเริ่มกลายเป็น Hexenbiest เธอเนี่ยก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงจนใบหน้าของเธอเนี่ยกลับเป็นเหมือนเดิมทำให้เธอเนี่ยว้าวุ่นใจคิดจะโทรศัพท์ไปหานิกแต่เธอเนี่ยก็ต้องชั่งใจและก็เลือกที่จะไม่โทรไปหาเขา จังหวะนั้นเองจูเลียตเนี่ยก็เกิดปวดหัวขึ้นมาอย่างหนักครับจนเธอเนี่ยตะโกนออกมาว่าหยุด สิ้นเสียงกรอบรูปที่เรียงรายอยู่ในห้องก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆขณะเดียวกันนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้พาจ่าวูออกมาจากห้องขังพร้อมกับพาเขาเนี่ยไปยังรถบ้านของน้ามาลีเพื่อบอกเรื่องของเวเซนและก็เรื่องของกิมให้จ่าวูได้ฟังทำให้จ่าวูเนี่ยตกใจมากที่ได้รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นก่อนหน้านี้มันเนี่ยคือความจริงแต่เขาเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ไปไหนและก็อยู่ที่เดิมเพื่อเรียนรู้เรื่องต่างๆให้มากขึ้นกว่าเดิมเหมือนที่แฮงค์เนี่ยเคยทำก่อนหน้านี้ ส่วนทางฝั่งของโรซาลี่เธอนะครับกำลังเก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวไปฮันนีมูนอยู่แต่ไม่ว่าเธอเนี่ยจะมองไปทางไหนก็ไม่เจอมอนโรเลยทำให้เธอเนี่ยเดินออกจากบ้านมาตามหามอนโรจนได้เจอเขากับตำรวจที่วิ่งออกมาจากสวนแล้วก็ล้มลงต่อหน้าต่อตาของเธอโรซาลี่เนี่ยก็เลยรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้านเพื่อโทรศัพท์แจ้งเหตุในทันทีครับก่อนที่เธอเนี่ยจะโทรศัพท์บอกให้นิกได้รู้ และเมื่อนิกแฮงค์และจ่าวูได้ไปถึงบ้านของโรซาลี่พวกเขาเนี่ยก็ได้สอบถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่แอคเคอร์ที่เพิ่งได้สติกับโรซาลี่ครับก่อนจะพบว่าเจ้าหน้าที่แอคเคอร์กำลังนั่งอยู่ในรถแล้วก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างก็เลยลงไปตรวจสอบก่อนจะถูกตีจากทางด้านหลังโดยที่เขาเนี่ยไม่ทันได้เห็นใครเลยและโรซาลี่เนี่ยก็ออกตามหามอนโดจนไปเจอเข้ากับเจ้าหน้าที่แอคเคอร์ที่นอนหมดสติอยู่นั่นเอง ทำให้นิกบอกกับโรซาลี่ขึ้นมาว่า คุณเนี่ยอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยผมจะให้เจ้าหน้าที่ไปส่งคุณที่บ้านผมคุณเนี่ยอยู่กับจูเลียตซะและถ้าได้เรื่องอย่างไงผมเนี่ยจะโทรหาคุณเราเนี่ยจะเจอเขาผมสัญญา พอพูดจบนิกนะครับก็ได้โทรศัพท์บอกเรื่องนี้ให้จูเลียตได้ฟัง และหลังจากวางสายไปจูเลียตเนี่ยก็รีบเก็บกวาดเศษกระจกบนพื้นก่อนจะนั่งรอให้โรซาลี่เนี่ยมาถึงเพื่อปลอบใจและก็อยู่เป็นเพื่อนเธอ ส่วนทางฝั่งของนิกและแฮงค์พวกเขาเนี่ยสอบปากคำเจ้าหน้าที่แอคเคอร์อย่างละเอียดอีกครั้งและพวกเขาเนี่ยก็ต้องสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่แอคเคอร์เนี่ยถึงไม่เรียกกำลังเสริมก่อนจะลงจากรถไปแต่แฮงค์เนี่ยก็คิดว่าแอคเคอร์เนี่ยคงอยากเป็นฮีโร่เฉยๆพวกเขาเนี่ยก็เลยไม่ได้ติดใจอะไร และต่อจากนั้นนิกนะครับก็ได้รายงานคดีมอนโดหายให้เลนาร์ดได้ฟังโดยการยื่นรายชื่อที่รูเบลเนี่ยทำเอาไว้ก่อนที่เธอเนี่ยจะไปให้เขาได้ดูด้วยซึ่งพวกเขาเนี่ยก็คิดว่ากลุ่มที่ลักพาตัวมอนโดไปคือเวเซนไบรอย่างแน่นอนเพราะกลุ่มเวเซนไบรเนี่ยเคยข่มขู่มอนโดกับโรซาลี่อย่างหนักทำให้เลนาร์ดนะครับบอกให้พวกเขาเนี่ยพาชอคนที่อยู่ในรายชื่อคนแรกมาที่สถานีตำรวจเพื่อจะสอบปากคำ ขณะเดียวกันมอนโดเนี่ยก็ถูกกลุ่มเวเซนไบรที่สวมหน้ากากเนี่ยลากตัวไปขังไว้ในโรงงานร้างแห่งหนึ่งโดยที่ถูกล็อกกุญแจแล้วก็มีคนเฝ้าเขาอยู่ และเมื่อเขานะครับได้สติกลับมาเขาเนี่ยก็เกิดเจ็บหัวขึ้นมาอย่างหนักทำให้เขาเนี่ยขอร้องคนเฝ้าที่ยังดูเป็นวัยรุ่นให้หาน้ำเปล่ามาให้เขาที ในทีแรกคนเฝ้าเนี่ยก็ทำทีเป็นห่วงมอนโดอย่างจริงใจแต่พอมอนโดนะครับกินน้ำที่เขายื่นให้ก็ปรากฏว่ามันเนี่ยคือวอดก้าและก็ไม่ใช่น้ำเปล่าเขาเนี่ยก็เลยพ่นน้ำออกมาจากปากและคนเฝ้าเนี่ยก็หัวเราะเยาะพลางถีบเขาให้ล้มลงไปนอนครับก่อนที่คนเฝ้าเนี่ยจะกลับไปนั่งฟังเพลงตามเดิม หลังจากนั้นมอนโดเนี่ยก็หันเป็นผู้ชายที่อยู่ข้างๆเขาที่กำลังนอนคว่ำหน้าอยู่ครับเขาเนี่ยก็เลยพยายามชวนคุยแล้วก็พบว่าใบหน้าของเจอรี่ชายที่อยู่ข้างเขานั้นเนี่ยเละไปหมดแล้วเหมือนเขาเนี่ยโดนซ้อมมาเป็นเวลานานถึงขนาดที่เขาเนี่ยก็จำไม่ได้ว่าถูกจับมานานแค่ไหนและวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่แต่พวกเขาเนี่ยก็คุยกันได้ไม่เท่าไหร่ครับคนเฝ้าเนี่ยก็เดินเข้ามาข่มเหงให้พวกเขาเนี่ยเลิกคุยกันในทันที กลับมาที่ทางฝั่งของเลนาร์ดกันบ้างครับในตอนนี้เนี่ยเขาก็สั่งให้ลูกน้องของเขาจัดการหารายชื่อคนที่เกี่ยวข้องกับเวเซนไบรมาให้เขาเนี่ยโดยเร็วที่สุด ไม่นานนักจ่าวูเนี่ยก็เดินเข้ามาหาเขาเลนาร์ดเนี่ยก็เลยถามจ่าวูขึ้นว่า นิกเนี่ยบอกสิ่งที่เขาเห็นให้นายเนี่ยได้รู้แล้วใช่ไหมนายเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องจริงอย่าบอกใครในเรื่องนี้ จ่าวูนะครับก็เลยตอบเขากลับไปว่า ครับผมรู้แล้วแล้วคุณ เลนาร์ดเนี่ยก็เลยพูดแทรกจ่าวูขึ้นมาว่า ไม่ไม่อย่าถามไปมากกว่านี้เลย ทำให้จ่าวูนะครับกล่าวขอบคุณก่อนจะเดินออกจากห้องไป ส่วนทางฝั่งของมอนโดเขาเนี่ยกำลังนอนพักร่างกายที่สะบักสะบอมอยู่แต่แล้วจู่ๆกลุ่มเวเซนไบรเนี่ยก็เดินเข้ามาลากตัวเจอรี่ไปต่อหน้าต่อตาของเขา จังหวะนั้นเองเจอรี่เนี่ยก็ได้ส่งอะไรบางอย่างให้กับมอนโดพร้อมกับบอกเขาขึ้นมาว่า ฝากให้เมียผมทีบอกเธอว่าผมเนี่ยรักเธอ เส้นเสียงเจอรี่เนี่ยก็ถูกลากตัวออกไปและเมื่อมอนโดนะครับได้แบมือออกมาก็พบว่ามันเนี่ยคือแหวนแต่งงานของเจอรี่กับภรรยาของเขานั่นเอง ขณะเดียวกันวิกเตอร์เนี่ยก็ได้เข้าไปปลุกอดาลินให้ตื่นขึ้นมาก็จะบอกเธอขึ้นมาว่า เราเนี่ยต้องไปแล้วไปพอร์ตแลนด์เธอเนี่ยจะไม่ได้ไปแค่คนเดียวคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกเธอกำลังรออยู่ที่นั่น ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของนิกและแฮงค์ในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็สอบปากคำชอด้วยวิธีการต่างๆทั้งการพูดจาดีๆจนไปถึงการข่มขู่ด้วยความเป็นกริมแต่ชอเนี่ยก็ยังไม่ปริปากพูดอะไรออกมาและสิ่งเดียวที่ออกมาจากปากเขาก็คือ ฉันเนี่ยโดนกริมฆ่ายังดีกว่าโดนพวกแกรนด์มาสเตอร์ฆ่า พอได้ยินแบบนั้นแล้วนั่นเนี่ยก็ทำให้นิกโกรธจนอยากฆ่าชอให้ตายคามือเลนาเนี่ยก็เลยสั่งให้แฮงค์พานิกออกมาจากห้องสอบปากคำก่อนที่เขาเนี่ยจะตัดสินใจปล่อยชอไปเพราะยังไม่มีหลักฐานอะไรที่สามารถเอาผิดเขาได้ ซึ่งเลนาเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะปล่อยชอไปเฉยๆครับเขาเนี่ยสั่งการให้จ่าวูคอยสะกดรอยตามชอเพื่อดูการกระทำของเขาด้วยอีกทั้งยังเตือนจ่าวูว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับเวเซนแต่จ่าวูเนี่ยก็ยังตบปากรับคำที่จะทำงานนี้อยู่ดี หลังจากนั้นจ่าวูเนี่ยก็กำลังเดินออกจากสถานีตำรวจเพื่อขับรถสะกดรอยตามชอแต่เจ้าหน้าที่แอคเคอร์เนี่ยก็ได้มารั้งเขาเอาไว้ด้วยความรู้สึกผิดที่ทำงานนี้พลาดซึ่งจ่าวูเนี่ยก็ไม่ได้ให้เขาช่วยอะไรพร้อมกับไล่ให้เขาเนี่ยกลับบ้านไปแทน และเมื่อชอเนี่ยครับได้กลับมาถึงบ้านเขาเนี่ยก็นั่งคิดเรื่องต่างๆที่ผ่านมาอย่างเป็นกังวล จังหวะนั้นเองเสียงโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ดังขึ้นและปลายสายเนี่ยก็สั่งให้เขาออกจากบ้านทางประตูหลังเพราะมีตำรวจเฝ้าอยู่ที่หน้าบ้านของเขาทำให้ชอเนี่ยทำตามที่ปลายสายบอกแต่พอเขาเนี่ยก้าวขาขึ้นรถของแกรนด์มาสเตอร์ไปเขาเนี่ยก็ถูกลูกน้องของแกรนด์มาสเตอร์ฆ่าทิ้งเพื่อปิดปากในทันที กลับมาที่ทางฝั่งของจูเลียตกันบ้างครับเธอเนี่ยครับกำลังนั่งรอข่าวข่าวเป็นเพื่อนกับโรซาลี่แต่แล้วจู่ๆเธอเนี่ยก็ผล็อยหลับไปและอีกไม่กี่นาทีต่อมาโรซาลี่เนี่ยก็ได้มาปลุกจูเลียตว่าให้เช็คโทรศัพท์เผื่อว่านิกเนี่ยจะโทรเข้ามาแต่มันเนี่ยก็ไร้วี่แววครับทำให้โรซาลี่เนี่ยว้าวุ่นใจถึงขนาดบอกจูเลียตด้วยความโมโหออกไปว่า มอนโรเนี่ยหายไปแล้วนิกเนี่ยก็กำลังทำตัวเป็นตำรวจตอนที่ควรจะเป็นกริม พอพูดจบจูเลียตเนี่ยก็ปวดหัวขึ้นมาอย่างหนักพร้อมกับขอให้โรซาลี่เนี่ยใจเย็นลงแต่เธอเนี่ยก็ยังโมโหใส่จูเลียตมากขึ้นอยู่ดีจนกระทั่งจูเลียตเนี่ยครับกลายร่างเป็นเฮกเซนบีดแล้วก็เขาทำร้ายโรซาลี่อย่างรวดเร็ว และชั่วพริบตานั้นจูเลียตเนี่ยก็ได้ใช้มือเฉือนคอของโรซาลี่ไปทำให้จูเลียตเนี่ยตกใจแล้วก็กลับคืนร่างเหมือนเดิม ก่อนที่โรซาลี่เนี่ยครับจะเข้ามาปลุกเธอขึ้นมาจากฝันร้ายแล้วก็พบว่าโรซาลี่เนี่ยยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเธอเนี่ยได้แต่นั่งร้องไห้แล้วก็อ้อนวอนให้มอนโรเนี่ยปลอดภัย ส่วนทางฝั่งของนิกแฮงค์และเลนาร์ดในตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังค้นหาข้อมูลและก็ประวัติของรายชื่อที่ลูเบลเนี่ยเป็นคน list เอาไว้ จังหวะนั้นเองจ่าวูเนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาแจ้งถึงการเสียชีวิตของชอพอดี และเมื่อนิกกับแฮงค์นะครับได้ไปถึงสถานที่เกิดเหตุสภาพศพของชอเนี่ยก็มีร่องรอยการถูกกรงเล็บข่วนเข้าที่คอของเขาอีกทางภายในบ้านเนี่ยก็เจอเข้ากับเสื้อผ้าที่มีสัญลักษณ์ของฮุกซองเกอร์อยู่และก็ยังมีรูปถ่ายที่ชอเนี่ยถ่ายคู่กับเจ้าหน้าที่แอคเคอร์อีกด้วยทำให้พวกเขาเนี่ยครับเริ่มต้นสืบค้นประวัติของเจ้าหน้าที่แอคเคอร์ในทันที ขณะเดียวกันมอนโดเนี่ยก็ได้เรียกร้องความสนใจจากคนเฝ้าว่าให้พาเขาเนี่ยไปเข้าห้องน้ำหน่อยทำให้คนเฝ้าเนี่ยปลดกุญแจที่ล่ามกับเสาออกจังหวะนั้นเองมอนโดเนี่ยก็ได้ใช้โซ่ฟาดเข้าที่ใบหน้าของคนเฝ้าจนเขาเนี่ยสลบลงไปครับก่อนที่เขาเนี่ยจะนำกุญแจมาไขกุญแจมือออกแล้วก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า ทันใดนั้นเองมอนโดเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับร่างของเจอรี่ที่ถูกเสียบกับท่อนไม้ใหญ่แล้วก็ไหม้เกรียมไม่เหลือชิ้นดีครับทำให้มอนโดเนี่ยตกใจและก็ช็อกกับสิ่งที่ได้เห็นจนเขาเนี่ยหยุดยืนนิ่งอยู่กับที่ และพวกเวเซนไบรที่วิ่งตามเขามาก็เลยจับตัวเขากลับไปที่เดิมได้สำเร็จ ส่วนทางฝั่งของนิกแฮงค์และจาวูพวกเขาเนี่ยก็ได้ตรวจสอบสายโทรออกของเจ้าหน้าที่แอคเคอร์แล้วก็พบว่าแอคเคอร์เนี่ยโทรไปหานักโทษวอลเกอร์วิลเลียมที่คุกโอเรกอนอยู่หลายครั้งเป็นเวลาติดต่อกันซึ่งวิลเลียมเนี่ยครับก็ติดคุกด้วยข้อหาปล้นพร้อมอาวุธนั่นเอง หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาวิลเลียมเพื่อจะสอบปากคำ ในทีแรกวิลเลียมเนี่ยก็ไม่ยอมปริปากพูดอะไรออกมาครับจนเขาเนี่ยเผยร่างไอซ์บีเบอร์แล้วก็รู้ว่านิกเนี่ยเป็นกริมเขาเนี่ยก็เลยยอมบอกนิกและแฮงค์ขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะฉันเนี่ยแค่รับโทรศัพท์ให้ชาลีเพราะเขาเนี่ยบังคับชาลีไลเคนเขาเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมห้องขังเขาเนี่ยถูกเรียกว่าแกรนด์มาสเตอร์เขาเนี่ยเป็นบ้าแล้วก็เชื่อเรื่องเวเซนไบรอะไรนั่นฉันเนี่ยส่งรายชื่อให้ชาลีชาลีเนี่ยเป็นคนบอกแอคเคอร์ว่าต้องลงโทษใคร สิ้นเสียงนิกและแฮงค์เนี่ยก็รีบติดต่อหาเจ้าหน้าที่เพื่อให้สืบที่อยู่ของชาลีโดยเร็วที่สุด และเมื่อพวกเขาเนี่ยไปถึงบ้านพักของชาลีพวกเขาเนี่ยก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลยนอกจากโทรศัพท์ของเขา ขณะเดียวกันโรซาลีที่เริ่มกระวนกระวายใจและก็นั่งไม่ติดเธอเนี่ยก็เตรียมตัวออกจากบ้านของจูเลียตเพื่อไปที่ร้านสมุนไพรเพื่อเป็นเหยื่อล่อให้เวเซนไบรเนี่ยมาหาเธอทำให้จูเลียตนะครับยื่นรายชื่อแขกที่เข้าร่วมงานแต่งให้โรซาลีได้ดูว่าใครเนี่ยเป็นตัวการแจ้งเรื่องนี้ ส่วนทางฝั่งของมอนโดเขาเนี่ยก็ถูกเวเซนไบรจับตัวไปยังลานพิธีเพื่อเตรียมขึ้นศาลเตี้ยแล้วก็ลงโทษเขาอย่างไร้ความเป็นธรรมก่อนที่ อี พี ที่เก้าจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน อี พี ที่สิบกันเลยนะครับและหลังจาก อี พี ที่แล้วนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้นำรายงานเรื่องนี้ไปให้เลนาร์ดได้ฟังทำให้เลนาร์ดเนี่ยบอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่ให้จ่าวูเนี่ยเป็นคนจัดการกับแอคเคอร์เพราะจ่าวูเนี่ยเป็นคนฝึกแอคเคอร์มาแต่นิกเนี่ยก็จำเป็นต้องฝึกให้จ่าวูเนี่ยรับมือกับการโวกให้ได้สักก่อน ขณะเดียวกันมอนโดเนี่ยก็ถูกพวกเวเซนไบรทำพิธีครับด้วยการนำเลือดเนี่ยมาสาดใส่หน้าของเขาด้วยความเชื่อที่ว่าเลือดเวเซนแต่ละสายเนี่ยมีความบริสุทธิ์และการชำระล้างความบริสุทธิ์นี้จำเป็นต้องชำระด้วยเลือดจึงถือว่าเป็นการไถ่บาป และก่อนจะเริ่มการพิพากษาโดยที่ไม่ให้มอนโดเนี่ยปริปากพูดอะไรออกมาสักคำเดียวและถ้าหากเขาพูดเขาเนี่ยจะถูกต่อยในทันที ไม่นานนักแกรนด์มาสเตอร์เนี่ยก็ได้อ่านกฎของเวเซนไบรออกมาซึ่งข้อกล่าวหาของมอนโดก็คือการแต่งงานกับโรซาลี่แล้วก็การเป็นเพื่อนกับกริมทำให้มอนโดเนี่ยเริ่มโกรธแค้นมากขึ้นทุกทีกับกฎบ้าบอที่คนบ้าเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมา ส่วนทางฝั่งของนิกและแฮงค์พวกเขาเนี่ยก็ได้พาจ่าวูกับบัตเข้าไปในห้องสืบสวนเพื่อให้บัตเนี่ยวกออกมาให้จ่าวูได้เห็นซึ่งบัตเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจจะวกออกมาแต่เพราะเขาเนี่ยตื่นเต้นจนร่างกายเนี่ยเปลี่ยนไปทำให้จ่าวูนะครับได้เห็นบัตในร่างของไอซ์บีเบอร์ในที่สุด และในทีแรกจ่าวูเนี่ยก็ตกใจเหมือนที่แฮงค์เนี่ยเคยตกใจครับแต่เขาเนี่ยก็ขอให้บัตทำให้เขาดูอีกรอบอยู่ดี ขณะเดียวกันมอนโดที่กำลังอยู่ในพิธีกรรมของเวเซนบรายอยู่นั่นเองเขาเนี่ยก็ได้เผยร่างที่แท้จริงออกมาเพื่อต่อสู้กับลูกน้องของแกรนด์มาสเตอร์พร้อมกับวิ่งหนีเข้าไปในป่าแต่พี่ของคนเฝ้าเนี่ยก็เข้ามาล็อกตัวเขาเอาไว้ทำให้เขาเนี่ยต้องกัดคอของพี่คนเฝ้าจนขาดสะบั้นและก็เสียชีวิตลง และนั่นเนี่ยก็ยิ่งทำให้คนเฝ้าเนี่ยโกรธแค้นมอนโดจนอยากจะฆ่าให้ตายคามือแต่แกรนด์มาสเตอร์เนี่ยก็เข้ามาห้ามเอาไว้พร้อมกับสั่งให้ลูกน้องเนี่ยพามอนโดกลับไปที่ลานพิธีเพื่อไต่สวนคดีกันต่อไปโดยที่ไม่สนใจร่างไร้วิญญาณของคนที่ตายไปแม้แต่นิดเดียวครับ ส่วนทางฝั่งของบัตเมื่อเขานะครับได้ทำหน้าที่โวกเสร็จแล้วเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาจูเลียตกับโรซารีต่อเพื่อดูรายชื่อแขกในงานแต่งที่เกี่ยวข้องกับชอ และทางฝั่งของจาวูเขาเนี่ยก็ได้เรียกให้เจ้าหน้าที่แอคเคอร์เนี่ยมาสอบปากคำเป็นการส่วนตัวโดยการกดดันเจาะลึกคำถามและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนเจ้าหน้าที่แอคเคอร์เนี่ยอับจนหนทางก่อนจะเผยร่างบ่าวเออร์ชไว้ออกมาให้จาวูได้เห็นทำให้จาวูนะครับชกเข้าไปที่หน้าแอคเคอร์แบบเต็มแรงก่อนที่นิกและแฮงค์เนี่ยจะรีบเข้ามาควบคุมตัวเจ้าหน้าที่แอคเคอร์เอาไว้พร้อมกับรับช่วงต่อจากจาวูแต่เขาเนี่ยก็ไม่ยอมพูดอะไรออกมาอยู่ดีทำให้เลนาร์ดเนี่ยลงมือเหวี่ยงร่างของแอคเคอร์เนี่ยไปกระแทกกับผนังครับพร้อมกับสั่งให้นิกและแฮงค์เนี่ยควบคุมตัวแอคเคอร์เอาไว้ไม่ให้เขาเนี่ยโทรศัพท์หาใคร ขณะเดียวกันบัตเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับรายชื่อหนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นครับและจอห์นเนี่ยก็พาซูซานที่เพิ่งคบกับเขาได้ไม่นานมาที่งานแต่งนี้ด้วยทำให้บัตเนี่ยรีบโทรศัพท์ไปหาจอห์นแต่มันเนี่ยก็ได้แต่ฝากข้อความเขาเนี่ยครับก็เลยรีบเดินทางออกไปหาจอห์นที่บ้าน แต่จังหวะนั้นเองบัตเนี่ยก็ถูกชายคนหนึ่งทำร้ายจนเขาเนี่ยสลบลงไปก่อนที่ชายคนนั้นเนี่ยจะขับรถพาเขาไปยังลานพิธีที่มอนโดเนี่ยอยู่ และเมื่อไปถึงบัตเนี่ยก็ถูกบังคับให้เป็นพยานการทำผิดของมอนโดโดยที่บัตเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนทำให้เขาเนี่ยพยายามพูดบ่ายเบี่ยงแล้วก็ซื้อเวลาเท่าที่เขาเนี่ยจะทำได้เพราะถ้าเขาปฏิเสธการเป็นพยานออกไปเขาเนี่ยก็จะถูกเวเซนบรายเนี่ยฆ่าทิ้งในทันที ส่วนทางฝั่งของจูเลียตกับโรซารีในตอนนี้นะครับพวกเธอเนี่ยก็เดินทางไปหาซูซานเพื่อให้เธอเนี่ยดูแลชื่อแขกในงานแต่งจนซูซานเนี่ยบอกกับพวกเธอขึ้นมาว่า แอคเคอร์น้องชายฉันเนี่ยรู้จักกับชอ เซนเสียงจูเลียตเนี่ยก็รีบโทรศัพท์หานิกเพื่อบอกเรื่องนี้ให้เขาเนี่ยได้รับรู้ หลังจากนั้นจาวูเนี่ยก็ได้เดินทางไปรับจูเลียตโรซารีแล้วก็ซูซานมาที่สถานีตำรวจโดยเร็วที่สุดครับ ส่วนทางฝั่งของบัตเขาเนี่ยก็พยายามยื้อการไต่สวนอยู่นานจนพระอาทิตย์เนี่ยตกดินและในที่สุดคำถามสุดท้ายที่แกรนด์มาสเตอร์เนี่ยถามเขาก็มาถึงแกรนด์มาสเตอร์นะครับถามบัตขึ้นมาว่า คุณเนี่ยเคยช่วย Grimm ไหมเสียใจที่ได้ช่วยไหม บัตเนี่ยก็ได้ตอบแกรนด์มาสเตอร์ไปว่า เคยช่วยสิ่งเดียวที่เสียใจก็คือช่วยเขาตอนนี้ไม่ได้เพราะเขาเนี่ยจะมาบุกจับนายที่นี่ หลังจากนั้นแกรนด์มาสเตอร์เนี่ยก็ได้สั่งให้ลูกน้องจับบัตปิดปากและก็ให้มอนโดนะครับได้พูดเป็นครั้งสุดท้ายมอนโดเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า ไม่ว่าพวกนายจะทำอะไรสิ่งนี้เนี่ยก็ผิดพวกนายเนี่ยตั้งตนเป็นศาลเตี้ยทั้งๆที่ไม่รู้ว่าศาลเนี่ยคืออะไรสิ่งที่ถูกเนี่ยคือรักต่อภรรยารักของเธอสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีวันถูกทำลาย สิ้นเสียงแกรนด์มาสเตอร์เนี่ยก็ได้ประกาศกร้าวออกมาถึงเรื่องที่ใครเนี่ยคิดว่ามอนโดสมควรถูกลงโทษให้ถอดหน้ากากออก ซึ่งทุกคนในลานพิธีเนี่ยก็ร่วมใจกันถอดหน้ากากออกจนหมดทำให้มอนโดนะครับได้แต่ถอนหายใจแล้วก็ร้องไห้ออกมา กลับมาที่ทางฝั่งของนิกในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้พาแอคเคอร์ไปดูการสอบสวนซูซานพี่สาวของตัวเองพร้อมกับบอกแอคเคอร์ถึงเรื่องที่ถ้ามอนโดตายซูซานเองเนี่ยก็จะตายไปด้วย ไม่นานนักเลนาเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาห้ามนิกเอาไว้แล้วก็ให้นิกเนี่ยพาซูซานกลับบ้าน ขณะนั้นเองเลนาเนี่ยก็บอกกับแอคเคอร์ขึ้นมาว่า รู้ใช่ไหมว่ากริมเนี่ยทำงานอะไร ทำให้แอคเคอร์เนี่ยครับยอมสารภาพเรื่องทั้งหมดออกมา หลังจากนั้นเลนาเนี่ยก็ได้เดินไปบอกนิกแฮงค์โรซาลี่จูเลียตและจาวูว่ามอนโดเนี่ยอยู่ที่ออกโมปาร์ค สิ้นเสียงพวกเขาทั้งหกคนเนี่ยก็รีบเดินทางไปยังออกโมปาร์คกันโดยเร็วที่สุด และเมื่อไปถึงทุกคนเนี่ยก็ได้เตรียมอาวุธเพื่อบุกเข้าไปจับกลุ่มเวเซนไบรทั้งหมดแต่ก็ยังมีบางคนนะครับที่วิ่งหนีพวกเขาไปทำให้พวกเขาเนี่ยรีบแบ่งคนออกตามล่าเวเซนไบรที่หนีกันไปคนละทิศคนละทาง และทางฝั่งของจาวูเขานะครับก็ตัดสินใจยิงปิดชีวิตเวเซนไบรลงไปอย่างไม่ลังเล และแฮงที่เผชิญหน้าอยู่กับหนึ่งในเวเซนไบรเลนาเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับเผยร่างที่แท้จริงออกมาแล้วก็จัดการมันอย่างรวดเร็ว และทางฝั่งของจูเลียตเธอเนี่ยก็ถูกหนึ่งในเวเซนไบรเนี่ยล็อกตัวเอาไว้ได้ทำให้เธอเนี่ยครับตัดสินใจเผยร่างเฮกเซนบีดออกมาแล้วก็กรีดร้องสุดเสียงจนศีรษะของมันเนี่ยระเบิดออกและก็เสียชีวิตลงต่อหน้าต่อตาของเธอแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจที่ทำแบบนี้ลงไป ส่วนทางฝั่งของนิกที่กำลังควบคุมตัวเวเซนไบรที่มอบตัวอยู่นั่นเองจู่ๆหนึ่งในเวเซนเนี่ยก็วิ่งเข้ามาจากทางด้านหลังของเขาแต่ด้วยความที่หูของเขาเนี่ยดีเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปเขาเนี่ยก็เลยหันหลังกลับแล้วก็จัดการมันลงด้วยมือเปล่า และท้ายที่สุดทางฝั่งของมอนโดกับโรซาลี่พวกเขาเนี่ยก็วิ่งตามแกรนด์มาสเตอร์ไปด้วยความโมโหมากครับจนไปถึงตัวของแกรนด์มาสเตอร์และก็เข้าจัดการมันอย่างไร้ความปราณีเหมือนที่มันเนี่ยเคยทำเอาไว้กับมอนโด และเมื่อคดีสิ้นสุดลงพวกเวเซนไบรที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ถูกจับกุมเข้าตารางและเลนาเนี่ยก็ได้ออกแถลงการกับสื่อว่าเป็นการจับกุมลัทธิเหยียดชาติพันธุ์โดยที่มีหนึ่งในสมาชิกเนี่ยเป็นตำรวจและก็ถูกจับด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้ไปส่งโรซาลี่กับมอนโดขึ้นเครื่องไปฮันนีมูนกัน ส่วนจาวูเขาเนี่ยก็ได้ไปที่รถบ้านของน้ามาลีเพื่อเรียนรู้เรื่องราวของเวเซนผ่านหนังสือของกริม
Just tell me.
ขณะเดียวกันจูเลียตเนี่ยก็ได้ไปหาเลนาร์ดที่บ้านของเขาพร้อมกับเผยร่างเฮกเซนบีดให้เขาได้เห็นจนเลนาร์ดเนี่ยตกใจขึ้นมา ก่อนที่ อี พี ที่สิบจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องกริมในซีซั่นที่สี่ใน อี พี ที่เก้าแล้วก็ อี พี ที่สิบครับในสอง อี พี นี้ผมนะครับดีใจมากที่จาวูเนี่ยได้รู้ความจริงสักทีและนั่นเนี่ยก็เท่ากับนิกได้ได้มือดีมาร่วมทีมอีกคนแล้วส่วนทางฝั่งของจูเลียตในตอนนี้เนี่ยเธอก็กลายเป็นเฮกเซนบีเต็มตัวแล้วถึงขนาดที่เลนาเนี่ยก็ยังตกใจถึงสภาพของจูเลียตในตอนนี้และเธอเนี่ยจะแก้ไขเรื่องนี้ได้ไหมเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถติดตามกันต่อได้ใน อี พี ถัดๆไปเลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกเราสปอยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ ไอ จี ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ